เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เนาะ มื้อนี้ สิมา อ่า เว้าเรื่องแม่พิมพ์เนาะแม่พิมพ์เนาะ แม่พิมพ์เราฝันแม่นดีเด้แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ เนาะฝันแม่นได้พี่น้อง แม่พิมพ์ฝันแม่นพี่น้อง ฝัน เราฝันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้องเสียอย่างเดียวเราบ่ให้ อ่าทายบ่ให้เว้าบ่ให้อัดนะพี่น้องเสียอย่างเดียว เราเว้าบ่ให้อัดบ่ให้หยังเราว่าคันสิอันนั้นอันนั้นได้อยู่ว่าซั่นว่า แล้วก็บ่ให้อัดเอาบ่เป็นหยังบ่เอามานั่งเอาเว้าอัน นั้นเอาก็ได้เลยว่าจั่งซี้ แล้วก็ฝันเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวสิบรรยายให้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี สิบรรยายให้ฟังเด้อว่า เราฝันว่าจังไดพี่น้อง ครับ เราฝันว่า เราไป วัดเนาะพี่น้องไปวัดเนาะ ไปวัดหรือไปหยังนี่ล่ะ เออ เราปัด อิหยังล่ะเราว่า ไปพ้ออิหยังนี่ล่ะ ห้าอันว่าซั่นว่า ห้าอัน ว่าซั่นเราว่า ย่างเข้าไปลึกๆเออ ผัดไปพ้อช้างว่าซั่นเก้าตัว กินหญ้ากินไผ่อยู่ว่าซั่นว่าเก้าตัว พี่น้อง เก้าตัว ก็ไป กว้างเติบเด้ จักเป็นวัดบ่ที่แรกเข้าไปวัดแล้วก็ย่างเข้าไปอีกเป็นป่าเป็นดงไปแล้วว่า ย่างพาวัดไปเข้าไปไปป่าไปดงหรือสิไปเก็บอิหยังจักอย่างนี่ล่ะเข้าไปเลิกเติบเด้พี่น้อง ไปย่างไปย่างไปพี่น้อง เออย่างไปไกลเติบ เสียงคึกคักคึกคักอิหยังมากก็ว่าบ่แม่นเห็นลิงบาดลิงสี่ตัวบัดนี้พี่น้อง ย่างอยู่แถวกันหลายซ้ายหลายซ้ายอยู่โอ้แม่นอิหยังเนาะบัดนี้ว่าซั่นว่า จักสิตีว่าจั่งใดว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีกันเนาะ เออ ตีกันเอา ก็บ่รู้ว่าสิตีตัวใด เพิ่นว่า ตามตามคำเว้าเพิ่นเนาะ เพิ่น มันก็มีพ่อตู้อันหนึ่ง ว่าที่แรกมึงก็เห็นอันนั้นห้ามันก็เป็นห้าตัวว่าซั่นว่า เออ ช้างก็เป็นเก้าลิงสี่ตัวก็จะตีเป็นเลขหยังเห็นลิงบ่จักว่าตีเป็นหยังก็ตี ลิงก็ตีเป็นสี่เห็นสี่ตัวก็สี่ตัวตัวว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยตีเนาะเพิ่นก็เลยตีห้าเก้าสี่พี่น้องเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนใส่อันอันนี้ก่อน แม่พิมพ์ ฝันแม่น เนาะพี่น้องเนาะความฝันเด้อพี่น้องเด้อความฝันของเรา เราเป็นคนเว้าบ่เก่งแหน่ก็เว้าตามเราเว้านั่นล่ะ เนาะพี่น้องอันนี้เลขฝันเราตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆได้พี่น้องเนี่ย ตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆเนาะพี่น้องเนาะห้า ห้าเก้าสี่พี่น้อง ห้าเก้าสี่เม็ดเดียวแขนแขนเลย ครับ นี่ครับห้าเก้าสี่ เว้ากันโสกันเนาะห้าเก้าสี่พี่น้อง แต่บัดนี้พ่อใหญ่อันที่เราว่าอัน ลิงจักสิตีเป็นตัวใดหั่น แล้วว่าลิงเป็นสี่ ช้างก็เก้าลิงสี่ตัวก็เป็นสี่ พ่ออันนั้นหาที่เทื่อแรกหั่น พ่ออีหยังอันกลมๆสิว่าเห็ดก็บ่ว่าเห็ดสิว่าไข่ก็บ่ว่าไข่ว่าซั่น เป็นจุ่มอยู่ว่าซั่นหานับได้แต่แม่นหาอันจักแม่นหยังว่าซั่น บัดนี้เพิ่นเลยว่าสิเพื่อพ่อจุ่มเดียวจุ่มหนึ่งก็สิบ่เป็นหนึ่งหาซะบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยใส่ ให้อีกหนึ่งหาก็เลยเอาหนึ่งหาไว้ให้เพิ่นนำเอาพี่น้อง หนึ่งหาไว้ให้เพิ่นนำเอา หามันแม่นพี่น้องความฝันเนาะ เนี่ยพี่น้องความฝันเนาะอันบ่แน่นอนอีหยังก็ได้ เป็นไปได้เบิดพี่น้องเป็นไปได้หมด นี่แม่ใหญ่พิมพ์ฝันแม่นแต่เก่าบ่พลาดนะละว่า แต่เก่าก็บ่พลาดนะพี่น้องนะแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ฝันแม่นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราฝันไปที่แรกเขาวัดผ่านวัดไป เออเข้าไปทางในวัดนั่นล่ะฝันย่างไปแล้วเข้าป่าไปเลิกๆพี่น้อง ไปเห็นอัน อีหยังนี่ล่ะเป็นจุ่มอยู่นับได้ห้าอันแล้วว่าสิแม่นเห็ดก็บ่แม่นสิแม่นไข่ก็บ่แม่นเลยเป็นจุ่มอยู่แล้วนับแล้วมีห้าอัน ย่างเข้าไปอีกย่างเข้าไปเลิกเลิกพี่น้องย่างเข้าไปเลิกไปพ้อช้างเก้าตัวกำลังดึงกินใบไผ่ใบไม้ใบละใบไม้ใบไหลอยู่นะ กินหญ้ากินหยังเขาหั่นล่ะนับได้มีเก้าตัวพี่น้อง ย่านช้างย่านหยังกันพายไป หนีไปอีกย่านช้างเห็นบัดนี้พี่น้อง ย่านช้างเห็นก็เลยไปอีกบัดนี้ ไปอีกย่างก็ไปอีกเลิกเติบไปพ้อลิงบัดนี้เห็นหยังบุ อยู่ทั้งต้นไม้คือคากคือคากอยู่ก็แม่นนกหนูปูปีกบ่หรือแม่นอีหยังหั้นนะ แล้วว่า ย่างเข้าไปก็ไปพ้อเห็นลิงสี่ตัวโดดลงมาย่างละซ้ายละซ้ายสี่ตัว อ้าวแม่นอีหยังเนาะบัดนี้เราก็ตกใจบัดนั้น ตกใจพัดตื่นอีแม่ ตื่นขึ้นก็เลย เออก็มาเลยมาฝันให้พี่เห็นน้องเล่าความฝันให้พี่น้องฟัง เนาะ ให้พ่อใหญ่เฒ่าๆพ่อใหญ่นั้นเราฝันเออเราอั่นฟัง เว้าให้เราฟัง เราก็ตีให้จังซี่แล้วนี่ พี่น้อง เอฟ ซี เลขเราก็งามอยู่เด้ แม่พิมพ์ ฝันแม่นพี่น้อง เอาพี่น้อง แม่พิมพ์ฝันแม่นมันสิแม่นว่าห้าเก้าสี่พี่น้อง เลขล่างหนึ่งหาได้พี่น้องเด้อ นะครับเลขล่างหนึ่งห้าพี่น้อง อ่าบนนะตัดเป็นแล้วเจ้าสิตัดเล่นพี่น้องแล้วเจ้าสิตัดเล่นหาเก้าเก้าห้าห้าสี่สี่ห้า เก้าสี่สี่เก้าแล้วแต่พี่แต่น้องเด้ อันนี้ทางพ่อใจดีก็เอามานำเสนอพี่เสนอน้องบ่จักคำสิตีให้เด้อ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอา นะพี่น้องเอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอของแม่พิมพ์ฝันแม่นไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไว้เบิ่งทางพ่อใจดีเด้อ นะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะครับเด้อ วันที่สิบหกเราจะรวยไปด้วยกันทั่วทิศทั่วไทยเนาะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี พ่อใจดี ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ไป สู่ผู้ทุกคนบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองลาว เมืองเหนือ ภาคใต้ก็แล้วแต่พี่น้อง ฟังแต่ว่าทั่วทิศทั่วไทย ให้ร่ำรวยไปด้วยกัน กับพ่อใจดี Channel ครับผมอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ คลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม